สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ชีวิตกลางแจ้งนะครับสำหรับคนตีเหยื่อปลอมข้างทางนะครับ ก็เจอกันทุกเช้านะครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ ก่อนเข้างานก็ออกหมายครับ มีเวลาเล็กๆน้อยๆก็ใช้เป็นประโยชน์นะครับ ก็นี่คันดีๆครับเป็นวิโก้นะครับเป็นวิโก้ซากุระนะครับ ไกด์ฟูจินะครับเป็นไกด์ฟูจิวางไกด์10ตัวนะครับ เวทอยู่ที่ 10-20 นะครับ ยาว6ฟุต6ฟุต8นะครับ แล้วก็สาย PE2 นะครับ grip Heavy เบอร์1นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ มาจากร้าน จำรัดฟิชชิ่งช็อปนะครับท่ากระเทียมนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเจอกันครับทานข้าวนะครับ โอ้เมื่อวานรอข้าวมันไก่วันนี้ก็ข้าวหมูแดงครับ ชีวิตข้างทางก็อย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวกินข้าว กันก่อนครับ เดี๋ยวก็เป็นลุยต่อครับว่าวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ สุดยอดครับ ขออนุญาตครับทานข้าวครับ แม่ตวัดไปไหนมัน กัดแล้วครับนี่กัดแล้วครับได้แล้วครับโหจัดที่เพอครับมาแล้วแต้มแรกครับ เต็มปากเต็มคำครับ อีส้มนะครับตียังไงก็ได้ครับอีส้ม ขนาด4 เซนครับโอ้โหอมมิดเลยครับไซส์ขนาดนี้ นี่ครับ ปลาแถวนี้ก็จะไซส์เงี้ยครับ ถ้าไม่ใหญ่ก็เล็กไปเลยครับถ้าไม่เล็กก็ใหญ่ไปเลยครับ เนี่ยครับเป็นหมายธรรมชาตินะครับ วัดไม่ได้คันดีๆนะครับคัน เบมิโกนะครับซากุระนะครับจากร้านจำหลัดฟิชชิ่งนะครับ นี่ครับ อีส้มครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับมาแล้วครับเช้าๆครับมีตัวเป็นโดนครับโอ้โหไซส์ปลาเค็มนี่ครับ หมายธรรมชาตินะครับหมายเดิมๆเนี่ยครับ อีส้มนะครับขนาด4 เซนนะครับเนี่ยไซส์ขนาดนี้ก็ เอาอยู่นะครับ วัดไม่ได้คันดีๆครับคัน เบมิโกนะครับซากุระนะครับแล้วก็สาย V2 แล้วก็ grip Heavy เบอร์1นะครับ จากร้านจำหลัดฟิชชิ่งนะครับช็อปท่ากระเทียมนะครับ ครับอุปกรณ์ดีๆนะครับจากร้าน จำหลัดฟิชชิ่งนะครับท่ากระเทียมนะครับก็ฝากผลงานด้วยครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับนี่ครับอยู่แล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับโอ้สายสวยเลยครับติดครับ ติดครับ ติดครับ หลุดไหมหลุด โอ้โห ติดต่อครับพาติดต่อหลุดเลย โอ้เสียดายครับไซส์สวยด้วย นี่โดนแล้วครับนั่นมาแล้วครับ โอ้โหไซส์ดีด้วยครับว้าวโอ้โหนี่ครับ หมายเดิมๆนี่ครับอีส้มครับตียังไงก็ได้ครับตามที่สองมาครับโอ้โห ก็ไล่ตีตามมาเรื่อยๆเยอะครับไซส์นี้ครับต้องใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆใจเย็น อีส้มนะครับ โอ้โหไซส์สวยนะครับ อีส้มนะครับ ขนาด4 เซนนะครับวัดไว้ด้วยคันดีๆนะครับโอ้โหวัดเป็นติดมันติด นี่ครับเบมิโก้ครับซากุระนะครับจากร้าน จำหลัดฟิชชิ่งช็อปท่ากระเทียมนะครับท่ากระเทียม ครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ หมายแต้มนะครับโอ้แต้มนี้สวยครับใหญ่ขึ้นไม่หน่อยครับ หัวหินนี่ปลาเค็มเยอะจริงครับ เนี่ยครับไซส์เนี่ยครับอีส้มนะครับ ขนาด4 เซนนะครับไม่มีพลาดนะครับตียังไงก็แดกครับ เดี๋ยว แล้วก็งัดมันด้วยคันดีๆนะครับเบมิโก้นะครับ เบมิโก้ซากุระนะครับจากร้าน จำหลัดฟิชชิ่งท่ากระเทียมครับ สาย PE แล้วกิฟนะครับกิฟเบอร์1นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ หมายแต้มนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยกัดไม่โดน โอ้ย ผมกำลังจะขึ้นพอดีเลย